มันนูนได้ขนาดนี้เลยเหรอ สีสวยจังเลย
สัมผัสเหมือนภาพวาดจริงเลย
เวลาเคลือบทองแล้วงานมันดูสวยไปอีกแบบ
มันเปลี่ยนภาพพิมพ์ธรรมดาให้ดูมีมิติขึ้นมาได้เลยนะ
ครั้งแรกที่ผมเครื่องนี้คือว้าว
เครื่องใหญ่เลยนะ แล้วก็พื้นที่ในการพิมพ์ค่อนข้างเยอะเลยแหละ
ก็รู้สึกว่ามันทำอะไรได้เยอะ พิมพ์ได้ทุกอย่างแบบที่เราคิดเลยค่ะ
เห็นครั้งแรกเหรอ รู้สึกว่าเครื่องมันเวอร์นะ มันต้องเจ๋งแน่เลยอะ
แค่เห็นระบบไฮบริดผมก็ว้าวแล้วนะครับ
คือมันทำให้ภาพธรรมดาเนี่ย ดูแล้วสะดุดตา
มันก็ใช้งานง่าย เพราะว่าช่างเนี่ยเขาเซตโปรแกรมไว้ให้เราหมดแล้ว เราก็แค่หลิบแล้วก็สั่งพิมพ์ได้เลย
มันนูนกว่าครั้งแรกที่เราเห็นด้วยนะ มันไล่ระดับความนูนได้ด้วยค่ะ ความรู้สึกมันให้เหมือนแบบภาพวาดอะค่ะ แล้วก็เครื่องนี้มันแบบพิมพ์ได้ขนาดนี้เลยนะ
ชอบสีที่พิมพ์ออกมา มันสดสะใจจริงๆนะ แล้วเราเลือกจุดเคลือบเงากับเคลือบทองเองได้ด้วยอะ แบบนี้อะ
ผมชอบระบบไฮบริดมาก มันตอบโจทย์งานพิมพ์หลายแบบ ทั้งพิมพ์แบบแผ่นแล้วก็พิมพ์แบบโรล ผมว่ามันเท่ดี
อย่างแรกเลยก็คือว้าว มันเจ๋ง คือมันทำให้ภาพธรรมดาเนี่ยดูแล้วสะดุดตาทำให้ภาพศิลปะรูปหนึ่งสามารถมีความนูนได้ สามารถลดเวลาของจิตรกรที่พิมพ์จากภาพธรรมดาต้องไปตกแต่งเพิ่มได้ค่อนข้างเยอะ แนวทางอนาคตของ Texture Print เนี่ยเข้าสู่งานโรงแรมได้ งานตกแต่งบ้านได้ ที่เป็นงานระดับ High End ได้ เกือบทั้งหมด interior ตกแต่งดีไซน์ ด้วยมิติที่มันเยอะนะครับ รูปภาพที่มันมีความตื้น ลึก นูน ของหลายมิติที่แตกต่างกันทำให้จินตนาการของนักออกแบบ interior designer ไม่จำกัดเลย
ก็มันดีอ่ะ
เปิดประสบการณ์งานพิมพ์มิติใหม่ๆไปกับเราเจ้าแรก เรารอคุณอยู่ที่โชว์รูมธนสารอินเตอร์กรุ๊ปนะคะ
ระบบงานพิมพ์ขนาดนี้ ภาพพิมพ์ออกมาสวยขนาดนี้ ยังรออะไรอีกครับ มาหาผมได้ที่โชว์รูมธนสารอินเตอร์กรุ๊ปครับ
เข้ามาชมค่ะ สีสวยคมชัด ลูกเล่นเยอะ แล้วทุกคนจะว้าวกับเครื่องนี้ ฟังเราอยู่ที่โชว์รูมธนสารนะคะ
ครับ ถ้าอยากสัมผัส Texture Print ความว้าวที่ผมได้ว้าวนะครับ ที่เจ๋งเนี่ยเข้ามาชมธนสารได้นะครับ เข้ามาชมได้ เข้ามา test งานจริงได้ เรามีวัสดุ มี graphic designer มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำ มีช่างแนะนำนะครับ เชิญได้นะครับที่โชว์รูมธนสารอินเตอร์กรุ๊ปขอบคุณครับ
THANASARN INTER GROUP พร้อมให้คำปรึกษาและดูแลหลังการขายโดยทีมงานมืออาชีพค่ะ